สวัสดีครับ เครื่องซักผ้านะครับ เอ่ออาการปั่นไม่แห้งนะครับ เกิดจากสายพานหย่อนนะครับ แอล จี หกจุดห้า กิโลครับ อันนี้เป็นอาการเสียจริงนะครับ การซ่อมต้องใส่รองเท้าและระมัดระวังให้มากนะครับเพราะอาจทำให้เสียชีวิตได้ครับ ก็ให้เอาเครื่องซักผ้านะครับ ค่อยๆนอนลงนะครับ เปิดที่กันหนูออกนะครับ แล้วก็สังเกตนะครับ สายพานนะครับ อันนี้ก็คือเกือบหลุดครับ แบบนี้นะครับ สายพานเห็นไหมครับ มันกลมเลยครับ มันไม่ตึงนะครับ มันมันหย่อนเกินไปนะครับ อันนี้ อ่าให้ดูนะมันหย่อน อันนี้คือเครื่องซักผ้านะครับ อ่า มันหย่อนนะครับ เห็นไหมครับตรงนี้มันหย่อน มันโค้งเลยนะครับ มันมีเส้นโค้งนะครับ มันโค้ง มันตำหลังมันต้อง ต้องตึงกว่านี้นิดนึงนะครับ อ่า ผมจะเอามือดันให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ โอ้ ใช้มือดึงออกมาก็แทบหลุดเลยนะครับ เนี่ย พลิกบิดหน่อยเดียวนะครับ เห็นไหมครับ บิดหน่อยเดียวก็จะออกแล้วนะครับ เนี่ย มันจะหลุดออกจาก เอ่อ หลุดจากตรงนี้แล้วนะครับ ครับ มันหลวมเกินไปนะครับอันนี้ หมุนพอแขกขอแขกนี้ใช้ไม่ได้ครับ หมุนฟรีครับ เมื่อหมุนฟรีอย่างนี้มันก็ปั่นไม่แห้งนั่นเองครับ มอเตอร์หมุน แต่ว่าถังไม่หมุนนะครับ มันหมุนแต่มอเตอร์ เพราะสายพานมันหย่อน อ่า สายพานมันหย่อนนะครับ เอ่อ ก็ยังไงครับ เมื่ออย่างนี้เราก็ต้องตั้งสายพานใหม่ครับ อ่า ตั้งสายพานใหม่ครับ สังเกตตรงนี้นะครับ อ่า จะมีน็อตอยู่สองตัวนะครับ น็อตตรงนี้สองตัวนะครับ สังเกตจะรูจะมีพลาสติกนะครับ วางใต้น็อตนะครับ เพื่อเพื่อยึดให้แน่นนะครับ เวลาไข เราก็ต้องหมุนน็อตตรงนี้คลายออกมานะครับ ประมาณสักสองสามรอบนะครับ ประมาณสามสี่รอบนะครับ ทั้งสองด้านนะครับ จากนั้นก็ ขยับนะครับ ขยับตรงพลาสติกนะครับ มันจะมีพลาสติกสองด้านนะครับ รองใต้น็อตนะครับ ขยับดันออกมาให้มันตึงนะครับ แต่อย่าตึงเกินไปนะครับ ถ้าตึงเกินไปจะทำให้ชุดคลัตช์เสียนะครับ ทำให้ชุดคลัตช์เสียได้นะครับ เพราะฉะนั้นตึงเกินไปก็ไม่ได้นะครับ แล้วถ้าหย่อนเกินไปนะครับ แบบนี้มันหย่อนเกินไปนะครับ มันก็จะ อ่าอย่างเงี้ย ถ้าอย่างเงี้ยมันหย่อนเกินไปนะครับ มันก็จะทำให้หมุนฟรีไม่ได้ผลนะครับ ไม่แห้ง อ่าทำการคลายน็อตสองตัวนี้ออกครับ คลายสักสามสี่รอบนะครับ ไม่ต้องคลายออกหมดนะครับ แล้วก็ดันลงมาครับ เมื่อได้ระยะแล้วกดลองกดดูนะครับ นิ้วกดดูนะครับ ลงไปประมาณสัก อ่า สองสามเซนนะครับ เออประมาณสามเซนติเมตรนะครับ กดแล้วประมาณสามเซนติเมตร อ่าก็ให้ล็อกน็อตเข้าไปครับ อ่า อ่าอันนี้คือปรับเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ปรับเสร็จล็อกน็อตเรียบร้อยแล้วนะครับ หมุนเข้าไปให้แน่น เวลาหมุนต้องแน่นอ่าไม่ใช่ว่าตึงมือแล้วก็หยุดนะครับ ต้องหมุนให้แน่น แน่นให้มันแน่นเล็กน้อยนะครับ ไม่ใช่พอตึงมือแล้วหยุดไม่ได้นะครับ ต้องให้แน่นอีกนิดนึงครับ ให้มันตึงมากอีกนิดนึงหน่อย อีกนิดหน่อยนะครับ อ่า เพราะมันเป็นยางอ่ามันเป็นพลาสติกแข็งนะครับ ให้หมุนตึงอีกนิดนึงนะครับ อ่า เสร็จแล้วก็เห็นไหมครับ มันจะเป็นเส้นตรงอย่างนี้นะครับ เพราะตะกี้ของตะกี้มันจะมันจะโค้งๆนิดนึงครับ แต่อันนี้ตรงนะครับ เป็นเส้นตรงแล้วนะครับ อ่า ให้มันขนาดนี้นะครับ สังเกตดูเวลากดนะครับ จะลงไป ประมาณสามเซนติเมตรนะครับ ประมาณสามเซนนะครับ ยุบลงไปประมาณสามเซนก็พอแล้วครับ อย่างเงี้ย อ่า อย่างนี้กำลังดีครับ เฟืองคลัตช์ก็ไม่เสียครับ ประมาณสามเซนติเมตรนะครับนะครับ ตอนนี้ก็เป็นอันเรียบร้อยครับ เกิดจากสายพานนะครับ เกิดจากสายพานมันเคลื่อนนะครับ อันนี้ อันนี้คือหย่อนนะครับ ถ้าอย่างเงี้ย โค้งๆนิดๆอย่างเงี้ยหย่อนนะครับ อันนี้หย่อนอย่างนี้ใช้ไม่ได้ครับ หมุนฟรีครับ อ่า ก็สำหรับบทนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณครับ